พี่ขยับ กี้กี้กี้ เออ
วนังพันเตสาธุโรอุปัตตวาปริตังปริตวานเมตังนะเมตาสัพเพกาเมจรูเปกิเลสันตาลิเก วิมาเนติเปเกเตภุมาทิยันตุเทพเทวารัปนาคาสันตาธรรมวัตนากาโลอายัมมทันตาโอมพระพิฆเนศเป็นประธานเทวะทั้งสี่ทิศจงประสิทธิณวันนี้ อุวาปมังโหตุโหนามะยังพันเตเดชบารมีโสจักะ มหาเทวะมัสการเทวะอุวาปมังพระอาทิตย์นมัสการเทวะพระราหูนมัสการพระเกศเทวะยังจักะนมัสการอุวาปมังพระสยามเทวาธิราชกษัตริย์ทั้งหลายที่ร่วมปัตวีเทวะยังโหตุ เขาสุเรมุเทวยังจักะต้นสีมหาโพเทวยังจักะตุมหังพระคุมคาเทวมหาราชาบุเพวาโต พระแม่เอ๋ยพระแม่ธรณีสุริยังอสังคโตโรกวิทูลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเทวโรคพรหมโรค16 จันทร์ฟ้า15กาลนานประสบความสำเร็จโสวนังกราบไหว้บูชาน้อมถวายเครื่องเส้นสังเวยโอมพระพิฆเนศเทพทั้งหลายเจ้าที่เจ้าทางผีทั้งหลายวิญญาณทั้งหลายที่ตายอยู่โสวนังยังพันเตข้าพเจ้าได้เลิกได้ชัยเปิดกล้องละครให้ประสบความสำเร็จท่านทั้งหลายปาตวาเนจวาโสสุมหาราชาปุมเพวาโสกตาอุรานังโลกเทวาจมหาโลกเทวาจมหาจุนติอุปาตวารปรยสมิงสัมภเวสีสัมปันโนเทวานังยังมหาราชาปุมเทวาโสกตาอุรานังโลกเทวาจุติภุมมานังจุติเทวานังยังมหาภุมมากมามิหังนิมิตตังยามมังโหตุปาตวาจมหาบวงสรวงบูชาเทวดายังอยากอาตุมังโหตุพร้อมทีมงานนักแสดงอุวาปมังอุปาตวายังอุปาตวามหาบวงสรวงบูชาเทวดายังอยากอาตุมังโห มังโหตุปัตตวาจมหาบวงสรวงบูชาตุมมานังยังจาคาตุมมังโหตุโคนามะพันเตเดชวรมีมหาราชากุมเทวาโสกัน ยังพันเตเดจุ ยังพันเตเดจุปรมีโสจาคาตุมมังโหตุโคนามะ ยังพันเตเดจุปรมีโสจาคาตุมมังโหตุโคนามะพันเตเดจุปรมีมหาราชากุมเทวาโสกตาอุรานังกุมเหติอริยสัจจังภิกเววังนิมุตตังยาปมังโหตุปัตตวาจมหาบูชาเทวดายาโอมาปปิกเนเทวายาอุปาตวาจมหาราชาปุเววาโสกตาอุรานังตุมเวติอริยสัจจังภิกเววังนิมุตตังโอปปิกเนเทวายาอุปาตวาจมหาราชาปุเพโอ เทวายังอุมานังยังจักขาโรกเทวายังอุปาตวามหาราชาปุเววาโสกตาอุรานังตุมเวติอริยสัจจังภิกเววังนิมุต
แรกเลยค่ะละครเรื่องนี้เข้มข้น
ค่ะ ก็เป็นละครที่อาจจะแบบว่าไม่ค่อยมีแบบกุ๊กกิ๊กกันมากนะเพราะว่ามีเรื่องของผีเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะแต่ว่ารับรองว่าสนุกแน่นอนก็จะมีแบบว่าฉากที่กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กให้เห็นอยู่แล้วแน่นอนแล้วก็มีฉากที่คงเป็นแบบตลกฮาๆในฉบับที่คงไม่เห็นไม้ได้แบบว่าเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยค่ะ
ไม่นะครับ character เป็นไงบ้างเรื่องนี้
ครับคือเรื่องนี้เล่นคู่กับพี่มาร์กี้นะครับผม
อืม
ก็ character เนี่ยจะเป็น ลูกคุณหนูนิดๆแล้วก็คือคล้ายๆเดิมหน่อยๆแต่ว่าด้วย inner เนี่ยคือจะเป็นเหมือนกับว่าเด็กที่ ไม่ค่อยพูดอะไรมากเท่าไหร่ฮะถึงแม้จะรู้เรื่องอะไรแต่ก็จะไม่พูดออกไปแต่จริงๆแล้วเนี่ยคือรู้เรื่องทุกอย่างของทั้งบริษัทแล้วก็ เรื่องที่น้าตัวเองโกงบริษัทด้วยอะไรเงี้ยครับผม
เกี่ยวข้องกับความลึกลับรากบุญอะไร
ค่ะก็มีทั้งความลึกลับอะนะคะอย่างกี้เนี่ยเป็นคนที่เห็นผีคือเห็นอีกแล้วเรื่องที่3แล้วที่เป็นคนแบบว่ามีเหมือนสัมผัสมีเซนส์อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ ต้องมาทำงานกับบริษัทของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีมุมที่เป็น ออกแนวลึกลับลึกลับแล้วพอเข้าพระเข้านางกันก็จะมีมุมที่ตลกดูน่ารักดูไม่เครียดจนเกินไปแน่นอนค่ะ
ไม้เป็นละครผีครั้งแรกรู้สึกไงบ้างต้องเล่นอย่างนี้
ครับไม่กลัวหรอกครับไม่ ไม่ค่อยกลัวครับผมฮะ
ไหนบอกว่ามีแบบว่าเซนเรื่องนี้อยู่แล้ว
โอเคจริงๆกลัวก็ได้ครับ
โอ้ย
<laughs> โอเคกลัวฮะกลัวผีจริงๆเป็นคนกลัวผีครับก็ไม่รู้ว่าจะเล่น ได้หรือเปล่านะครับสมาธิอาจจะหลุดเวลามีผีมายืนข้างๆอยู่อะไรเงี้ยครับผมฮะก็ ก็คงต้องทำการบ้านเยอะหน่อยหนึ่งครับผมก็ตื่นเต้นกับเรื่องนี้มากเพราะว่า ก็เป็นละครผีเรื่องแรกแล้วก็จริงๆเป็นอะไรที่ทำเกี่ยวกับผีครั้งแรกในชีวิตด้วยครับผมก็ อาจจะเกรงๆหน่อยในช่วงแรกครับผมแต่เดี๋ยวก็คงชินไปเองนะครับ
ขึ้นแท่นเป็นพระเอกเต็มตัวเป็นพระเอกช่องสาม
ครับ
เรื่องแรกด้วยกดดันหรือว่าคาดมีความคาดหวังในตัวเอง
ก็กดดันค่อนข้างเยอะครับผมเพราะว่าหลายๆหลายๆองค์ประกอบด้วยหลายๆอย่างที่ทำให้ รู้สึกว่าต้องทำให้ดีกว่าเรื่องที่แล้วด้วยครับคือจริงๆเป็นคนที่กดดันตัวเองอยู่แล้วและยิ่งมันมีเรื่องอะไรที่มันมากดดันอีกเนี่ยก็จะรู้สึกว่าต้องทำให้ดีที่สุดนะครับผมไม่ว่าจะยังไงก็ตามแต่ครับผม
นี่ไงมีเทรนเนอร์ข้าง
มากกี้แนะนำ
ครับเป็นเทรนเนอร์ที่ดีครับผมนะฮะก็หวังว่าพี่มาร์กี้ก็จะช่วยไมค์ได้นะครับผมนะครับ
โอ้ หยุดแค่ตรงนี้ไม่ใช่พี่
เอาละ
เราได้ไปหาข้อมูลมาแล้วว่ายังไงก็ยังเด็กอยู่ยังไงก็ยังเป็นน้องอยู่นะคะพี่ไม้
ไม่จริงมันเป็นข้อมูลเท็จนะครับมาร์กี้
ก็คงสอนอะไรใครไม่ได้หรอกค่ะพี่ยังเพราะว่าเราก็ยังพยายามที่จะพัฒนาฝีมือตัวเองให้ดีขึ้นไปเรื่อยๆนะคะบางทีก็มีที่ออกมาไม่ดีด้วยทั้งที่ออกมาดีแต่อะไรที่ไม่ดีเราก็พยายามรับฟัง คนที่บอกนะคะกระแสตอบรับหรือคนดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็พยายามที่จะแก้ให้ออกมาดีที่สุดอะค่ะ
แต่ยังไงไมค์ก็ฝากตัวด้วยนะครับพี่มาร์กี้ครับ
ก็ น่าจะวันที่17เนี่ยค่ะหลังสงกรานต์มาก็น่าจะเปิดกล้องเลยใช่ค่ะแต่มีอะไรก็ช่วยๆกันค่ะคงไม่ได้แบบถึงกับสอนหรืออะไรอย่างนั้นอยู่แล้วเพราะเป็นคนที่ ไม่กล้าไปสอนใครเดี๋ยวจะหาว่าแบบไปก้าวก่ายเรื่องเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแต่มีอะไรเราก็พูดคุยกันได้สามารถที่จะแบบคือเวลาทำงานนะคะต่างคนต่างทำงานแล้วก็มาเข้าฉากด้วยกันหนูว่ามันเป็นอะไรที่ มันจะไม่ค่อย smooth เวลาเราทำงานออกมานะคะมันจะไม่ค่อยแบบว่าเหมือนไม่ค่อยเข้ากันนะคะถ้ามีอะไรคุยกันว่าฉากนี้เราลองอย่างงุ้นไหมอย่างนี้ไหมเวลางานออกมามันจะดูเหมือนกลืนกันมากกว่า
ไม่นะครับกังวลนะครับเจอกับทีมงานใหม่ๆคนใหม่ๆนักแสดงใหม่ๆ
ก็ช่วงแรกๆก็มีกังวลนะครับแต่ว่าพอได้มาเจอพี่ทีมงานทุกคนเนี่ยก็ได้รู้ว่าทุกคนน่ารักมากแล้วก็ เข้ากันได้ดีครับผมนี่จริงๆเป็น ไมค์เพิ่งมาได้แค่ไม่กี่วันแต่ว่าก็รู้สึกว่าค่อนข้างที่จะสนิทสนมกับพี่ๆทีมงานแล้วแล้วก็ทุกๆคนซึ่ง สิ่งที่เหลืออย่างเดียวคือจำชื่อครับผมตอนนี้ยังจำชื่อไม่ได้คุณชื่ออะไรนะครับ
จำได้สักคนหนึ่งก่อนเถอะ
อ๋อ
ค่ะฝากละคร
ฝากละครค่ะจะได้ชมกันเมื่อไหร่
ก็ ขอถ่ายไปสักพักหนึ่งก่อนนะคะ แต่ตอนนี้ก็เราก็เทคิวให้กับละครจะได้ถ่ายเสร็จเร็วๆ แล้วก็จะได้ on air เร็วๆ <laughs> ค่ะ
ไม้ค่ะฝากละครเรื่องแบบพระเอกเรื่องแรก
ค่ะ ช่องแรกเอ้ยเรื่องแรกของช่องสาม
ครับผมก็ในฐานะคุณลาพินนะครับ ชื่อของตัวละครนะครับผมก็ ขอฝากละครเรื่องรากบุญด้วยนะครับผมฮะเนื้อเรื่องเข้มข้นแล้วก็ตื่นเต้นนะครับผมแล้วก็ เป็นครั้งแรกที่ได้เป็นพระเอกเต็มตัวนะครับผมก็ตื่นเต้นอยู่ประมาณหนึ่งเลยทีเดียว แล้วก็จะทำให้ดีที่สุดแล้วก็จะทำให้ดีกว่าเรื่องที่แล้วครับผมยังไงก็ฝากทุกๆคนด้วยนะครับผมก็ยังไงก็ติชมได้ก็ พวกเรา ทางทีมรากบุญก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ